สวัสดีสมาชิกครับ มีรถสวยๆมาฝาก1คัน ทนทานใช้ง่ายดูแลสบายมาแล้วครับ Toyota Yaris เป็น 5 ประตู Yaris ปี 2013 มือเดียวป้ายแดงตัว E เป็นตัวรองTopนะครับ คันนี้ไม่เคยชนเลย ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยแต่งซิ่งนะครับ ใส่ล้อแม็กสวยๆมาฝากเลยครับ สนใจชมเช็คทดลองขับมินบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทย มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย 199,000 บาท เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วน ไม่เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้ผ่อน 4,000 กลางๆผ่อนได้ 6 ปี และถ้าใครเครดิตดีก็ออกรถ0บาท มีบริการจัดไฟแนนซ์ตามต่างจังหวัดก็ได้นะครับ หรือจะให้จัดส่งตามต่างจังหวัดก็ได้นะครับ มีบริการจัดส่งการันตีเลยครับว่าสวยมือเดียวไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส ไมล์แท้ 69,000 กิโลเมตร รถมือเดียวป้ายแดงเอกสารครบพร้อมโอน จะสดจะผ่อนขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ เป็น 5 ประตู เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ ปี 2013 199,000 บาท ชมเช็คทดลองขับมินบุรี รุ่นนี้เป็นที่รู้กันอยู่แล้วครับ ก็ตระกูลโตโยต้านะครับ เครื่อง 1,500 ทนทานใช้ง่ายดูแลสบายแน่นอน ภายในก็สวยสะอาดเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมๆแบบนี้นะครับ สนใจชมทดลองขับไม่ผิดหวัง หรือใครจะสดจะผ่อนก็ตัดสินใจได้เลยครับ จะส่งทั่วไทย 199,000 บาท ผ่อน 4,000 กลางๆผ่อน 6 ปี เน้นนะครับ อำนวยความสะดวกเดินทางฝนตกแดดออกไปได้นะครับ ถูกใจเน้นโทรเจรจาขอรูปเพิ่มได้นะครับไลน์มาได้เลยครับ รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าทนอะไรเยอะใช้สบายเครื่อง 1,500 กินน้ำมันไม่แรงไม่แพง อัตราการกินน้ำมันของเครื่อง 1,500 ก็อยู่ประมาณ 14 15 16 อย่างนี้ครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบนะครับ ก็ลองชมเช็คทดลองขับดูก่อนนะครับ รถสวยๆสภาพดีๆ ไม่เคยแต่งซิ่งนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ ก็ไล่อัตราการกินน้ำมันไปตั้งแต่ 14 ถึง 17 นั่นแหละครับ ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบและเทคนิคของการใช้งานนะครับ